สมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ ณ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสย อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เครื่องหมายของสมาคม เป็นรูปพญาคชสารคู่ สักการะพระธาตุพนม สัญลักษณ์แห่งศรัทธาตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วย รูปพระธาตุพนม ฐานเป็นพญาคชสารสองตัว ถือดอกบัวสีทอง ล้อมรอบด้วยพญานาคคู่ บั้งไฟ ลายขิด ตุงอีสาน อันเป็นเอกลักษณ์สำคัญของแต่ละจังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำตาล แสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสมาคม ใต้ฐานเป็นอักษรย่อ สปอช สมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รวมตัวกันในลักษณะของเครือข่าย มาตั้งแต่ปี 2559 โดยดำเนินกิจกรรม การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา พัฒนาบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านต่างๆมาโดยตลอด จนได้ดำเนินการจัดตั้งเป็นสมาคม ในปี 2565 นับเป็นก้าวสำคัญในการมุ่งสู่คุณภาพร่วมกันของทุกโรงเรียน ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนงานตามวัตถุประสงค์ของสมาคม อันได้แก่ 1. เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. เพื่อพัฒนาบุคลากรในการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่คุณภาพและการก้าวสู่มาตรฐานสากล 3. เพื่อเป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา และเผยแพร่ข่าวสารข้อมูล การจัดการศึกษาของสมาชิกสมาคม 4. ส่งเสริมช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ ร่วมมือประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนที่รวมตัวกันเป็นสมาคม โรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจำนวน 20 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านหมากแข้ง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนสนามบิน จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนเมืองเลย จังหวัดเลย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 จังหวัดหนองคาย โรงเรียนอุบลวิทยาคม จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนเมืองสกลนคร ธาตุนารายณ์เจงเวง จังหวัดสกลนคร โรงเรียนเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โรงเรียนสุนทรวัฒนา จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา จังหวัดนครพนม โรงเรียนอนุบาลวัดพระโต จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน จังหวัดหนองบัวลำภู โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคู อินประชาคาร จังหวัดยโสธร โรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์ จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ และโรงเรียนมุกดาลัย จังหวัดมุกดาหาร จากทิศทางความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ผ่านมา ในโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ การสานสัมพันธ์บุคลากร โดยใช้กิจกรรมกีฬา และนันทนาการ การสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ในวาระเกษียณอายุราชการ รวมไปถึงแผนงานโครงการในปีต่อไป ที่จะลงลึกถึงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทำให้เห็นถึงพลังที่เกิดจากความร่วมมือของทุกโรงเรียน ที่เห็นเป็นประจักษ์ว่า สมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นอีกหนึ่งองค์กร ที่จะขับเคลื่อนงานการศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายอย่างแท้จริง